สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม่เขียวสมากินข้าวด้วยจ้าเด้อกับหมูยอ แม่เขียวสมากินข้าวกับหมูยอแต่ว่าบ่ได้กินข้าวเนาะจ้าแม่ตำบักหุ่งกินเนาะ
อืม
ตำบักหุ่งกินหน้าตามันก็จะออกมาแบบนี้เนาะจ้า
แบบนี้หนูด้วย
แม่ตำเองเด้อจ้าแม่บ่ได้สั่งอยู่ในอันแม่ค้าเด้แม่ตำเองนะจ้าเด้อ
อืมหนูดิ้งนี่
เอาของหมูยอด้วยของหมูยอมีผักแล้วก็มีเส้นไม่เยอะ
แค่นี้
มาเด้อจ้าเด้อมากินน้ำลายไหลแล้วเด้อจ้าน้ำลายไหลแล้ว
แม่บอกนี้ก่อน
แล้วก็มีกุ้งเนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีกุ้งมีกุ้งมีกุ้งลวกเนาะจ้า กุ้งแม่ลวกเอาเนาะมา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 
อืม
มากินกันนะ
แต่มันขมอ่ะ
มาม่าลูก
แม่มันขมอ่ะ
ครับหนูก็ไม่ต้องกินมันขม เพราะว่ามันดิบลูกหนูกินไม่ได้
แม่ไม่ได้ต้มมันเหรอ
ครับ แม่กินดิบ
อุ้ยหนู
แม่กับ แม่มาบ้านลูกได้เฉพาะอาทิตย์แล้วเนาะจ้ากับ ลูกก็ไป ไปอันหาพี่เบิ้ลเพิ่นเป็นเพิ่นอันวันเกิด
อืม
เบิ้ลบ่วันเกิดลูก ลูกเบิ้ล ว่า ก็เลยยินว่าลูกว่า แล้วแม่ก็พาหมูยออยู่บ้าน ก็เลยคิดมาอยากตำหุ่งเลยอ่ะ ให้พี่น้องเลยอย่างน้ำแม่เขียวน้ำเนาะ ก็มีเทียมดงน้ำเนาะจ้าเด้อเทียมดง เทียมดงพร้อม
นะคะแม่จะป้อนแม่อ่ะป้อนแม่
อ๋อ
พี่บอกว่าไม่เอาแบบนี้พี่ไม่เอาแบบนี้นะ
อะไรลูก
นะครับแม่แบบนี้ แม่ถ้าถ้าหนูทำเอาไปตรงหาแม่ไม่อยากบอกว่าไม่เอาถ้าหนูทำอย่างนี้งั้นแม่อยากเอากินนะ
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
ไม่อยากป้อนหนูหน่อย ป้อนนะ
มันเผ็ดนะลูก
แต่หนูไม่กิน หนูขอกินเผ็ด อยากป้อนหนูหน่อย ป้อนป้อนป้อนหนูหน่อย เหมือนที่หนูทำนะ
อืมก็ทำแบบนี้ก็ทำแบบนี้ก็ทำแบบนี้อ้ำ
อือหือ
อืมอร่อยมากเลยลูก
ใช่
อร่อยไหมฝีมือแม่นะ
อร่อยมาก
ฝีมือแม่เขียวอร่อยไหมลูก
อร่อยของหนูก็อร่อย
ครับ คิดอยากส้มจ้ะมันนี่คิดอยากส้ม ก็เลยพาหมูยอส่วนหมูยอตำกินส้มกันหน้ากันเลยล่ะ
เอาทำเหลียไม่หนึ่งขูด ถ้ามึงเป็นเกียอะไร
ผักขาผักสะอมเนาะจ้ะเนาะ แม่เขียวก็มากินกับตำบักหุ่งดิบๆนะแม่จ้ะ แต่ว่า
แล้วมึงเป็นเกียอะไรรู้
ก็ว่าลวกแล้วบัดบ่แซ่บ
โอ้โหหัวปุ๊กมาเลย อืมได้กินน้ำโค้กด้วย
ผักก็กรอบกรอบจ้ะ
หนูชอบเปลือกกุ้ง
ผักกรอบ
เนี่ยคนชอบเปลือกกุ้ง
ครับ ลูกก็บ่มาบ่ทันมีเวลากินนำกันเนาะจ้ะก็จะอยากตำบักหุ่งอยู่กับเพิ่นซื้อมาไว้ตำหากินนำกันบ่ได้กินเนาะจ้ะ ลูกก็งานหลาย
เนี่ยขอรถได้ไหม ขอละ
แม่ก็เลย ถ้ารอลูกก็บ่ได้กินก็เลยบ่รอก็เลยตำกินกันแหล้ว กับหมูยอ ถ้าลูกก็มาก็ ดึกเที่ยงคืน ก็บ่พอได้กินนะจ้ะ